วันนี้มีโปร เป็นข้างบนนะ เห็นว่าเป็นข้างบน
โต๊ะไหน
ไม่ตายไม่ได้กลัวต้องกลัวกลัวไม่ตาย
โต๊ะโต๊ะกลางจะเย็นกว่านะ
เนาะไม่ร้อนเนาะ
ตรงนี้ไหม
ร้อนเนี่ยร้อน
เย็นกว่าเอาตรงนู้น
ย้ายไปตรงนู้น
เย็น
อ๋อเขาย้ายก็ได้
ขอขอย้ายครับเอา
ยังไงนะคะ ขอเทคนิคการทำคอนเทนต์หน่อยค่ะ เอาอีกทีสิ เทคนิคการทำคอนเทนต์ต้องว่าไง
ก็ให้มันเป็นธรรมชาติก็อย่าให้คนรู้ตัว
อย่าให้คนรู้ตัวอ่านี่เราแอบถ่ายใช่ปะแบบนี้
เป็นธรรมชาติ
ดูนั่นถ่ายนั่น
ไอ้แจ้งตัววัดนะให้เอาเอาเรือไปได้บ้านสวน
รั่วหรือยังยังไม่รั่วใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะมันเป็นไฟเบอร์ เพราะเวลาเราจะไป
ไฟเบอร์นี่ซ่อมได้
ค่าเดียวครับ
เอาอย่าลืมใบพายไปด้วยนะ
มีเหรอใบพายอ่ะ
มีพายใหญ่เป็นตุก ต้องมีพาย
ไม่ให้ถ่าย
นั่งเรือไม่มีพายได้ไง ต้นน้ำอย่าไปยุ่งเขา
ใช่ก็ถ่ายไปด้วยเนี่ย
ชนไม่รู้อ่ะ
Birthday Birthday to you
น้ำมาเร็ว
แล้วไปตัดต่อ ต้องแก้มันนานๆคนดูก็ ก็ตัดต่อ
แกงกะปิกะปิหน่อยหมูแกงหมูกะปิอะไรสักอย่าง
อันนี้มากินไหม
ก็น่าสนใจมาก
เมนูโปรด
แอน
เออเนื้อดูดีนะ
แล้วนี่มัดมัดทรายด้วยเห็นไหมอ่ะพี่โอสั่งสองอันมัดทรายหมดเลย
เออ เนื้อเน้นๆ
สั่งเลย
เขาก็ดูน่ากินอยู่นะกับข้าว
สั่งเลย
นี่มันได้ได้ชั่วโมงได้ไหมเนี่ย
ใช่ไหม หึ
ได้ถึงชั่วโมงไหม
อะไรอ่ะ
ได้
กล้องเนี่ย
อ๋อแบตอ่ะเหรอ
ไม่รู้ดิ
เอาไม่เคยถือเคยเห็นไหม
ถ่ายพ่อดิ ไอ้ถ่ายพ่อไว้
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเมื่อกี้ถ่ายแล้ว
เออเออเออ
เออนั่นเลย
ถ้าแวบๆที่มันกำลังจะถ่ายใช่ป่ะ
อืมถ้าแวะๆนี่มันกำลังถ่ายอยู่
อ๋อ
ฝาก
แกง
จะลาบ
ผักหวานนะ
เอาพี่โอกิน แกงผักหวานยังไม่มา
นี่อันนี้ต้องไปให้ใกล้ๆพี่โอแล้วล่ะพี่แอนแม่ไม่กินใครไม่กินเดี๋ยวตักเอาก็ได้
อ่ะลาบ ลาบทอดพี่โอกินก่อนเลยพี่โอหิวยังไม่ได้กินข้าวเช้า
ให้พี่โอกินก่อนเอาทิชชู่มา
อะไร เดี๋ยวตักมาก่อนนะครับ โอ้แข็งจริง
อืมลาบทอดสงสัยพี่ยังกินได้คนเดียว เนื้อออสของพี่โอ
นั่นแหละ ให้พี่โอไปกินก่อนเพราะแม่กินเพราะไม่มีใครเหลือเลย
อันนี้ก็มีเหมือนกันอยู่ดีอืม
มันคือ
เออแต่ต้องตัดออก
ต้องตัดด้านข้างออก
อะไรนะ
แกงผักหวาน
แกงผักหวานมาแล้ว
โอ้มาแล้วเนี่ย
นี่แหละให้พี่โอไปเลย
ได้
พร้อมแล้วนะ
อืม
แล้วนะ
ขอให้ทุกคน อิ่มอร่อยเลยค่ะกินได้เลย
ยังไม่ได้เข้าตัวเอง
เอาอย่าไปข้าว
กินเปล่าได้
มันมีไอ้ไอ้ร้านซื้อน้ำอ่ะมีใบขายก็เลยซื้อใบมาด้วย ก็เลยเอาใบอ่ะกินกับลาบ
อืม
ก็คือกินปกตินี่แหละเอาห่อลาบกินเหมือนเกาหลีอะไรเงี้ยกินไปหลายใบคือไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นเขา limit อยู่แค่ไม่เกินห้าใบกินกันไปคนละหลายใบ มากกว่าห้าแน่นอน มันก็ คือมันก็คล้ายๆกินกาแฟเยอะๆกับประมาณนั้นอ่ะ
ใจสั่น
อืมไม่ได้สั่นมากอ่ะแต่ว่าคือเหมือนกินกาแฟหลายๆแก้วตามันจะค้างงั้นแต่ว่ากลางคืนน่ะมันจะหนาว มันหนาวจริง ก็สงสัยว่าเรามาจากระยองทำไมมันหนาวจังว่าวันนี้อะไรเงี้ยเออ
อากาศมันหนาวมั้ง
อืมอากาศมันก็ไม่ได้หนาวมากแต่มันหนาวเพราะว่าไอ้นี่แหละ
มันเหมือนห้ามโดนฝนห้ามโดนอะไรอย่างเงี้ย
ที่ว่ามันหนาวอ่ะ
กระท่อมมันจะสู้แดดแต่มันจะกลัวฝนกลัวความเย็น
ผมเคยเคี้ยวอยู่ใบหนึ่ง ลิ้นชาเลิกเลยไม่
มันไม่อร่อยมันแข็ง
ไม่อร่อยกินไม่เป็น
แข็งแข็ง
อันนี้พูดถึงกระท่อมใช่ไหม
ใช่ ลิ้นชา
อันนี้กับข้าวเรามีหลายอย่าง หายไปอย่างรวดเร็ว
นี่หมดเกลี้ยง
อันนี้คือ
ผักหวาน
ผักหวาน
ปลาย่าง อืม
ก็ <laughs> อันนี้ ข้าวโพดเบคอนนะไม่เคยเห็นมาก่อนนะเขาทำง่ายนะ นี่ยำถั่วพู ลาบทอด ห่อหมกไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> แกงส้ม
ห่อหมกเหลือนี่ไงเหลือนี่ ยังห่อหมกยังไม่มีใครกิน
ข้าวต้มผัด
ยังไงมีมีมะพร้าวอ่อนๆถ้าผมมาช่วยกันจัดการห่อหมกเลยดิ โอ้ในนี่มีปลาหมึก
ถุงถุงมีถุงมีว่า
ยกเลย จะได้ไม่หก
ทำไมอันนี้มีบินอ่ะอันนี้สั่งเพิ่มเหรอ
ของแม่ ใช่
เหรอ
เขาลืมดึงออกมั้งอะไรประมาณนั้น
ไม่รู้
ตอนนี้เก็บ
อืม
เนื้อยังไม่มาหรือว่าจะให้ต้นน้ำไปกิน
เนื้อยัง
ของหวานก่อนก็ได้นะ
เออ พวกเขาไปหาน้ำเขาไปเดินหาหน้าบ้าน
อ่าขออนุญาตเก็บจานเปล่านะคะ
อะไรครับ
ตามเนื้อให้หน่อยนะคะ
ใจเย็นครับเดี๋ยวก็มา
ที่เมื่อวานกำลังไปตามหาพี่ต้นน้ำอะไม่เจอแล้วนะ มายังมาแล้วมั้ง
เด็กอยากกินเนื้อ
ต้นน้ำบอกป้าแอนให้ฟังหน่อยสิว่าเนื้อมันเป็นไง ทำไมเราถึงอยากกิน
ไอ้เยอะ
อร่อย
พูดสิพูดอะไรไหม
มันอร่อยยังไง
ไม่ไปตามให้แล้วเดี๋ยวเขากำลังไปดู
เนื้อไม่
มากมาก
เรามา นั่นอะไรนะ
มากมาก ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมันแค่อร่อยมากๆนะ
มาก อร่อยมากมาก
ปกติกินเนื้อหรือเปล่าหรือว่าไม่แม่ไม่น่าบ้านนี้อาจจะไม่มีใครทำเนื้อให้กิน ฮะ
ไม่มี
ไม่ได้กินใช่ไหมเออ
ไม่มีไม่มี
ไม่เคยกินเนื้อมาก่อนใช่ไหมน่ะ
แล้วแต่กิน
เคยเคยเคยกินมาอยู่ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้กิน
รอสักครู่นะลูกเรามันมีปัญหา
ได้ได้เราไม่รีบโอเค
อย่างซื้อ อย่างซื้อมาที่บ้านก็จะเป็นเนื้อทอดอะไรไปแล้ว
เออเพราะแม่เขาไม่กินอย่างนี้
มันใช่ไม่กินอะไรหรอกเพราะว่ามันเหนียวไงกินอะไรก็ไม่ได้
เออ
เพราะว่าเตามีปัญหา
ละลายในมือเงี้ยเหรอ
มันมันนุ่มครับ
อ๋อ ส่วนมากมันเบื่อหน่ายหมูไก่เลือดเพราะว่ามันเหนียวอะ
มัน มันดูแลแต่มันไม่แหยะ
อืม
ทำทำได้ดีอ่ะ คือมันแลแบบแบบไม่แบบ แบบไม่ได้แล แลแบบเนื้อแบบ feeling feeling ไม่ได้กินเนื้อดิบอ่ะมันมันโอเคอยู่ คือบางบางที่ถ้าถ้าแลอะไรแบบเนี้ยมันมันจะ feeling แบบเนื้อดิบอ่ะ
แสดงว่าเขาหมักด้วยอย่างกับบะฮูเนาะ แม่นก็
อืมมันน่าจะมีซอสช่วยนี่แหละ
เขาใช้วิธีหมักทำให้
ซอสแม็กกี้เขาเนี่ย
แก้วก่อน
อืม
เอออย่างนั้นชิ้นเดียวก่อนโอ้โหเจ๋งมาก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เมนูเนื้อนะวันนี้ต้นน้ำโอ้โห
ไปไหม
ต้นน้ำบอกว่า
เหมาะที่จะแสดงเหมาะที่จะแสดง
เหมือนเดิมไหม
เป็นคอนเทนต์
<laughs> เออ
อันนี้ไม่ได้เป็น medium rare
บอกสิคุยไป ด้วยสิว่ามันเยี่ยมมาก
อร่อยไหม
อันนี้ออกแนวเป็น
เหมือนเดิมปะ
มันอร่อยกว่า
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยกว่าเดิม
อือฮึ
อ่ะยืนก็ยืนจะยืนหรือจะนั่ง
ไม่ต้องตัดลงชิ้นแม่กินได้เลยชิ้นนั้นแหละเออโอเค
เรา บอกผู้ชมทางบ้านให้ฟังหน่อยดิว่าเป็นไงบ้างครับเนื้อ
รสชาติเป็นยังไง
บอกผู้ชมทางบ้านหน่อย
เนื้อนี่เจ้านี้เป็นไรไหม
อร่อยเหรอ
ไม่พูดไม่จากับใครแล้ว
หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ นี่เราถึงขั้นเอาข้าวไปคลุกกับน้ำเนื้อด้วย
เออเป็นเกาหลีไง
กินแบบเกาหลี
ลีโอไม่ลองเหรอไม่ลองเนื้อเหรอครับ
อะไร
ไม่แล้วไม่ลองเนื้อเหรอ
เคยลองเลยเคี้ยวยาก
เราเห็นไหมบอกว่ามันเคี้ยวยาก
โอ้ลีโอต้องมากินแบบลุงโอ
อย่างลุงโอสิลุงโอก็มีเนื้ออย่างเปื่อย
กินแบบแล เดี๋ยวรอบหน้าสั่งให้
เคี้ยวยาก
ลองชิมเถอะถ้าลุงโอกินได้นี่
เป็นเด็กเป็นเล็กนี่เคี้ยวยากได้ไงเนี่ย
เออถ้าลุงโอกินได้เดี๋ยวก็กินได้เพราะว่าลุงโอเขาจะไม่เอาเหนียวเหนียว
ใช่ถ้าลุงโอกินได้เนี่ย
กินกินอะไร
ทุกคนกินได้หมด
เนื้อสั่งที่มันเปื่อยๆไง
เนื้อเนื้อ พี่โอเขาก็ชอบกินเนื้อแต่ว่า
จะว่าอะไรเพราะว่าต้อง
ฟันฟางมันจะหักหมดปาก
ฟันฟันฟางเขาก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน
ฟันฟัน ต้องสั่งที่เปื่อยๆ
ไอ้พวกนี้เขาน่าจะไปทุบก่อนนะ
เออ
เขาน่าจะทุบทุบก่อนใช่ไหม
คิด ใช่ใช่ใช่
ต้องมีหลักการทำสเต็กอ่ะเนาะ
เออเขาจะทุบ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 ให้มันเข้าเนื้อ
อืม แล้วมันก็จะนิ่มลงมาหน่อย
ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้ว เอามาทำเลย อาจจะหมักไว้ด้วย
หมักกับคือว่าจะหมัก
Day to you พอละไม่พอละ
ว่างว่าง
ว่า
ขอบคุณค่ะ
เป็นเซอร์ไพรส์จริงๆเลยก็
เออ
แล้วว่าอยู่ดีก็ตะโกนเลย
ว้าว
โอ้ดอกไม้
Happy birthday พี่แอนโอ้มีไฟ
ร้องเพลงด้วย
ไฟมาด้วยขอบคุณค่ะ
ถ่ายถ่ายถ่ายของเขาถ่าย
ก็มีป้ายไฟด้วย
ไปไปอยู่ด้านนู้นกันแล้วให้ให้เขาถ่าย
แต่เขาอยากจะให้เขาถ่าย
กด
ด้าน
กดอ่านแล้วก็
ด้านด้านนี้ด้านไหนด้านนี้ป่ะ
ได้ได้เนี่ยถ่ายได้เลย
ใช่พ่อมองจากข้างหลังได้
ดอกไม้ที่โอดาว่ามันคือ
พ่อมองจากอันนั้นได้
พ่อต้องพูดจากข้างหลัง
ช็อกโกแลต
ไหนต้นน้ำจะกินอันไหน
อ่ะเจ้าน้องช่วยกัน
ให้ให้ให้พี่ผูกับพี่จ๋า
เดี๋ยวเรือกลับบ้านด้วยกินเล็กๆก็พอ
โอ้ไม่ใช่เค้ก
แค่ไม่เอาเดี๋ยว
เป็นเค้กธรรมดา
แต่ก็ ให้พี่นะ
ให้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 ปู่ก่อนสิ
ไม่ใช่นี่ตรงนั้นมันจะเข้าส่วน
ลีโอส่วนไหนลีโอ
ดอกไม้
ดอกไม้อันไหนดอกไม้
ชิ้นเล็กๆคำเดียวอ่ะ
สีขาว อันใหญ่สุด
เอาอันใหญ่ด้วย
เอาอันใหญ่เลยกินไม่หมด
แอร์พังนะ
ไม่เป็นไรพี่โออันนั้นให้ให้พี่หมู
ขอบคุณครับ ไม่ได้ลูก
มะลิให้แม่
ต้องอร่อยแน่ๆเลยเค้กนี้
อ๋อมัน มันพักจอเหรอ
รสชาติมันแปลก
แต่มันถ่ายที่ไม่ได้กินมา
ยังไง
แค่มันแค่ประหยัดแต่
มีไฟแดงกระพริบอยู่นะไง
แต่ไฟแดงยังกระพริบอยู่
แค่น้ำที่ไม่ได้กิน
น่าจะ
ที่ไม่ได้ยังไม่ได้กินแค่นั้น